ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม KelVinl อีกแล้วนะครับ วันนี้ <laughs> วันนี้คลิปนี้ฮาจริงผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะอัดเลยที่จะแบบเล่นเป็นไอ้นี่เลยนะ ก็คือผมจะปลอมเป็น หนูเบิ้มนะครับ หนูเบิ้ม <laughs> จากครั้งก่อนที่เล่นเป็นหนูนานะครับ อันนี้จะเป็นหนูเบิ้ม อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจแบบคิดสดๆเลยอะเล่นกันสดๆเลย เดี๋ยวจะฮาแค่ไหนไปดูกันนะครับ ผมฮาจนท้องแข็งจนเล่นไม่ออกเลย เดี๋ยวไปชมกันครับผม
เบอร์สองสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ผู้หญิงอยู่ปะเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
เบิ้มคอ
ไม่รู้ครับ
อยู่เบิ้มคอ
เพื่อจะเป็นผู้หญิงครับ
ผู้ชาย อยากรู้ว่ามึงพิมพ์ดิ
ดูชื่อผมก็ KelVinl แล้วนะ
มึงพิมพ์ดิอยากรู้
ก็น่าจะเป็นผู้ชายนะฮะจริงๆแล้ว
ง่วงนอนชิบ ผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้หญิงหรือผู้ชาย
กระเทยคอ กระเทยคอบอกเลย สนใจไหมครับ
มึงถามเขาดิเขาพูดได้เปล่า
เราจะมาปะเราจะมาปั่นกันฮะ
จอห์นวิกวิก วิกวิก
เธอชื่ออะไรอ่ะ
จอห์นวิก
เธอชื่ออะไรครับ คิดก่อน
ชื่ออะไรก็ได้เหี้ยเรื่องพวก
เคยค่ะสนไหม
เบิ้มคอ
อะไรอยู่ของ
เฮ้ย
เบิ่มไอ้เหี้ย ลงลงเครื่องบินไปโดดไปเลยครับโดดโดดไปเลยครับ
<laughs> ผู้หญิงเนี่ยนะ ผู้หญิงเนี่ยนะ รวมผู้หญิง
ลงจะ
โดดไปเลยครับโดดไปเลยครับ
กูขำว่ะกูขำว่ะเหี้ยให้กูขำว่ะ
ไม่ชอบ
เฮ้ยเจอเบิ้มไม่เจอไม่เจอปุ้มแล้วอะ
ไม่ได้
ไม่ชอบของแปลกเหรอ
เข้าเลย
โอ้ยขำไม่ไหวแล้วปวดท้อง
เอ้ยเป็นไงบอกไม่ชอบของแปลกเลย
ชอบไหมจ๊ะ สนใจไหม
เบอร์
สนใจเบิ้มไหมคะ
เบอร์สามชอบครับ
เอ้ยเบอร์สามชอบเหรอ ลองหน่อยไหมล่ะ ลองได้นะจ๊ะมา
ของแปลกนี่
ถนัด
ดีดีนะ
เอ้ยลองได้นะเราอ่ะ
ต้องปั่นปั่นหน่อย
เราไหนดีกว่า
เอามาเลย สามคนสามคน
ถามว่าผู้หญิงผู้ชาย
กระเทยไง
จัดมา
ทั้งสามคนมาเลยโอ้ยเหี้ยเฮ้ย ขอผ่านว่ะ
เปิดไม้ดิครับเปิดเปิดไม้ดิครับเดี๋ยวเอาสามคนเลยเดี๋ยวผมลากลงไปเลยนะ เปิดไม้ดิครับ
โอ้ยห่า
เออเปิดไม้ดีนะจริงเปิดไม้โหอย่างนี้
เปิดไม้ดิครับเปิดไม้ดิครับ
จัดหนักเลยนะจัดหนักอ่ะจัดหนัก
จัดหนักไอ้เหี้ยอย่างปั่นอ่ะ
ถ้าเปิดมาแล้วเป็นเป็นผู้ชายจริงพี่กดออกเลยอะ
เออ
อะไรวะ กดออกเลย
เป็นผู้ชายผู้หญิงจริงเปล่า
เป็นกระเทยไงก็บอกแนวไม่สนใจพี่เบิ้ม
ผู้หญิงยิงกระต่ายหรือเปล่า
หนูเบิ้มเหรอคะ
ผู้ผู้หญิงขอผ่านผู้ชายขอเข้า
เอ้ย ไอ้นี่มันมันชอบเว้ย นี่มันชอบ มาเข้าเลย
ชอบไอ้เหี้ยหนึ่งชอบ
โหดีเลย
เข้าเลยไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งเข้ามาเลยไปหนึ่งไปจัด
จะหนุ่มเบิ้มหน่อยไหมคะ
ถามถาม ถามแค่นี้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง
เบิ่มเบิ่
เฮ้ย
แค่นี้แหละ
มเลยนะเบิ่มเบิ่มเลยนะ
ก็บอกแล้วไงว่าเป็นกระเท
ถามแค่
เบิ่มเบิ่ม
ย
นี้ผู้ชายผู้หญิงถามแค่นี้ผู้ชาย
เลย
กระเทยกระเทยไง
ผู้หญิงไอ้สัตว์
เบิ้มเบิ้มนี่ชื่อนี่ชื่อหรืออะไรครับ
อยากรู้เหรอครับ อยากลองก็มาได้ ว่าอะไรเบิ้ม มาลองได้นะจ๊ะ
เฮ้ยลองได้
เอ้
ไอ้หนึ่งเอา
ย
อยาก อยากลองเลยก็
<laughs> อยากลองเหลือเกิน
เข้าทางเข้าทาง
ไอ้นี่มันเด็กมันห้าวเด็กมันห้าว
เข้าทางเลย
ใครครับเนี่ย
ปั่น
<laughs>
สรุปผู้หญิงผู้ชายผู้ชายอะไรรู้เรื่องเลยเนี่ยเอ้า
เด็กมันลองของ
ผมไม่ตอบหรอก
ต้องปั่นเยอะๆต้องปั่นเยอะๆบอกเลย
เขาจะให้ร้องอย่างเดียวเลย
เออเหี้ยจะเอาอย่างเดียวเลยโอ้โหผู้หญิงผู้ชายยังไม่รู้เลยให้เอาอย่างเดียวเลย
<laughs>
แย่เจอคนแบบนี้ เจอคนแบบนี้ผมละเศร้าใจ
ลำบากใจเลยเหรอไม่ชอบเหรอ ได้หมดแต่สดชื่นนะจ๊ะ
เรื่องติดใจคนเมื่อกี้เลย
ได้หมดครับเปิดเลยโคตรเอา เรื่องผู้ชายผู้หญิงเนี่ยโหไม่
สดได้นะจ๊ะสดได้นะสดได้บอกเลย
บ่ายเบี่ยง
กระเทยค่ะ
เจอเป่า
เอาเป็นกระเทยค่ะ
เจอเป่ากันบ้างไหมเพื่อน
<laughs>
นะ
ไม่เจอเป่าเลย
หมูอย่างห่าครับ
มาชวนไปเอาที่ห้อง
ใครไปชวนยังไม่ได้ชวนเลย
ห้องน้ำ
เอาโป้เลยนะ
มาเดม ห้องน้ำได้นะจ๊ะ
โอ้ย
เฮ้ย
มึงจะกินมันท้องบดอ่ะ
โอ้ยท้องแข็งเลยอะเล่นไม่ได้เลยอะ
อร่อยอร่อยเหาะเลย
เขาน่าจะเป็นตี้เดียวกันหมดนะชื่อเดียวกันหมด
เออขอก็ลังดี
เนี่ยดิเนี่ยผู้ชายเนี่ยปั่นอย่างเงี้ยโอ้ผู้ชาย
แค่เดียวกัน ไอ้นี่มันจะสงสัยเลยนักหนาในคนนี้ <laughs> ไอเด็กคนนี้
ปั่นจัด
<laughs> ก็บอกแล้วหนูชื่อเบิ้ม
ผู้หญิงผู้ชายผมก็ใส่ได้หมดนะ
อ่าคนนี้ใส่ได้หมด
ไม่หยุดไม่หยุด
ทีนี้ ทีนี้ก็จะเข้าอย่างเดียวเลย
ชอบเลย ใส่ได้หมดเหรอ
ชอบเลยโอ้โหหนึ่งแอดไปเลยหนึ่งแอด แอดนะ
มา add มา add มา
เดี๋ยวแอดไปเลย
อ่า
โอ้โหเอาแล้ว โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
เออเหี้ยเหลืองเหลืองเหลืองก็เจออีก
ก็ต้องมีซัมติงเลยบ้าง
โอ้มึง
โอ้กามค้าง
สักพักเป็นผู้หญิงเงาเสียดายนะ
แน่ว่าเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเสียดาย เขาไม่ดูชื่อผมเหรอชื่อ
สรุปหญิงหรือชายเนี่ยยังไม่รู้เลยไม่แน่ใจ
ชื่อผมนี่คือผู้ชายชัดๆเลยนะผมบอกเลย
มึงก็ไปลองดู
<laughs> ก็บอกแล้วไม่ลองไม่รู้ไง
หญิงกดหนึ่งชายกดสองครับ
อ่าตัวหนึ่งอะไรนะ
แค่ชื่อก็เบิ่มแล้ว
กดเลยเรากดเลยดี
ไอโอไอโอมึงอย่าโอไม้ดิ
หนึ่งจุดห้าแล้วกันก็บอกแล้วเป็นกระเทยหนึ่งจุดห้าครึ่งครึ่งกลางๆ
มึงพูดมึงพูดอะไรหน่อยดิ
โอนถ้าโอนมา
กันระหว่างชายกับหญิงอะ
หนึ่งจุดห้าไอ้ โมมไอ้หนึ่งแปลงเพศแล้วหนึ่งแปลงเพศแล้วเชื่อกู หนึ่งแปลงเพศแล้วเพื่อนเอาเลย
ผู้หญิงแปลงเพศอะ
ผมยกให้
ไอ้ในสมบัติในสมบัติมีของแพงป่ะ
มึงรู้ได้ไง
ไอโอมอย่าอมอย่าเอาปากใกล้ไมค์
ไปไหน
เสียงเว้ยเสียงนี้แบบเหมือนอมไมค์เลย
อย่างห่าครับ
ปกติยัง
ไอโอมมันชอบอมไง
ไอ้ชอบผมด้วย
อ่า ปกติยังไงคิม
อมอย่างอื่นไหมล่ะ
เออได้ได้ยินอยู่ได้ยินแต่เบาๆหน่อย โอมไม่อื่นโอ้ย ไอหนึ่งเอาดิ มึงอะ
อมลูกอมอะไรอย่างงี้เออ
ทางคู่ ทางคู่ขาผมยกให้พี่ครับ
ทางกูค่ะ รู้ไงว่าเราคูขา
อายุเท่าไหร่
เออเยอะแหละ
อายุเท่าไหร่ดีเนาะเออเออซุยดีกว่าสิบเก้าสิบเก้านี่กำลังอ้ออวัยรุ่นอยู่วัยรุ่นอยู่
อุ้ยสิบเก้า
สนใจว่าราคาเราเบิ่มอะเราเบิ่ม
อยู่จังหวัดอะไรดีวะอยู่จังหวัดอะไรดีวะ
แปลง แปลงแล้วแปลงแล้ว
มาแล้ว
แดงแล้ว
ไอหนึ่ง
อืมคอปโป้เลย
ครับ
แอดไปเลยจังหวะนี้
จะจบ
แปลงไหม
แปลงเพศ
แปลงจากคนเป็นนางฟ้าเปล่า
ไอ้เหี้ย
น่า สนใจไหมล่ะแปลงแล้วไง
เออมัน ได้ไหม
โอ้
อยู่จังหวัด
เออ
มันติดใจอยู่เลยอ่ะ
ติดใจติดใจ
อาจจะแปลง อาจจะแปลงแค่เบิ้มก็ได้
น้องหนึ่ง
โอ้ไม่ใช่ อย่าบูลลี่
น้องน้องหนึ่งนี่ติดใจนะน้องหนึ่งติดใจ
อย่าบูลลี่ดิอย่าบูลลี่ดิ มึงบูลลี่ เจ้าบูลลี่วะครับโอ้ ก็แบบนี้
หนูไม่เล็กนะคะหนูไม่เล็กนะคะ
ก็แบบนี้บูลลี่
ไปเล่นกับคุณนุ่นแปลจัด
หนูไม่เล็กนะคะ ไอหนึ่ง เข้าทาง ยกให้
โอ้ยเจ็บคอเจ็บคอเลย
พูดแบบไม่
หนึ่ง หนึ่งครั้งชื่อเบิ้มขาดิ หนึ่งครั้งชื่อเบิ้มขาดิ
เฮ้ย
เผื่อเขาจะเปิดไหม
บึมขาบึมขา
เออเดี๋ยว
ค้างเฮ้ยค้างหน่อยค้างหน่อย
หนึ่งเอาหนึ่ง
โอ้
ค้างหน่อย
โอ้
เฮ้ยหนึ่งครั้งเร็วเนี่ยหลายครั้งแล้วเนี่ย
บุ๋ม เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยดิ
เออเนี่ย
เพื่อเพื่อเพื่อหนูเบิ้มนะคะ
ว่าโรคจิตนี่
โรคจิต โอ้มึงอะไรโรคจิต
ไม่ใช่เขาอะเราอะ เหี้ย
ถ้าเพื่อนบอกฟังพี่ฟังไหมอ่ะเอาถามแค่นี้ถามแค่นี้ถาม
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาคลิปตรงปะ
เจอไปกันปะ
ถามแค่นี้ถามแค่นี้ ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนผมค้างพี่ค้างไหม
เอาเจ็บคอ เอาดิค้างดิค้างดิ
ถามเลย
ไอ้ของสี่ปะ
ถ้าเพื่อ ท่านถ้าน้องหนึ่งค้างเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเบิ้มค้างนะคะ
เอาเพื่อนผมได้หมดถ้าสดชื่นเพื่อนผม
I got supplies.
จัดมาจัดมา
จัดมาสิเอาเองมา
ไอ้ยุเพื่อนจังวะ
ตุ้ยเพื่อน
สู้เพื่อน
หนึ่งครั้งหนึ่งเขาเปิดไมค์ค้างกลับมาเนี่ย
เร็วนี่
หนึ่งครั้งดีๆหนึ่ง
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึง
เบิ่มขา
ดีๆหนึ่ง
เบิ่มขา
โอ้โหไม่ฟินเลย
เออ
ขอแบบกระส่ายกระสะกระสวยกระสวยหน่อย
เร็วหนึ่งเร็ว
ไหนแล้วว่าเขาอาเสียงมาไปนี่
ไม่ได้ข่าวว่า
กูไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ต้องห่วงอัดแล้วอัดแล้ว
กลัวอัดแล้ว
บอกเลย
โอ้ยเกิน
ไม่อัดแต่เขาไอ้โอ้โหฟังไม่
เฮ้ย ใครเจอทนายบอกก่อนนะ
โอ้ โอ้ยกรามผมจะค้างแล้วครับ เร็วสิเร็ว
น้องสี่
เจอ
สิ
เนี่ย
ทนายปะ
ไอ้หนึ่งเร็ว
นะ
จะไปลง YouTube จะไปลง YouTube
อยู่ที่กูเนี่ย กูเล่นวันหนึ่งเสียใจด้วย
ขอไปครับ โอ้ยเจ็บคอเลยอ่ะ
มีแม็กเพิ่มเอาปะ
เฮ้ยพี่หนูจะลงยูทูบแล้ว
เอาเลย
ปั่น
ไม่
<laughs>
จัด
ให้
สนใจลง YouTube ไหม
แต่นี้ขอได้ปะ
เอ้ย YouTube ช่องไหนอ่ะ
ไม่บอกหรอกเราไม่บอกหรอก
ยูทูบช่องไหนอ่ะ
ช่องหนูเบิ้มน่ารัก หนูเบิ้มน่ารัก
ต้องคลอด
ช่องคอร์ด
อ๋อบึ้มอ๋อบึ้ม
ช่องคลอดพ่อมึงอะ
<laughs> เดี๋ยวอีกหนึ่งมันค้าง <laughs> ปั่นจัดอะ
เฮ้ยเอฟโฟใครเอามา
อย่างชอบอะตีนี้ ฮาวะมันคือคือผมไม่ต้องเล่นแล้วเนี่ย
ไม่รู้สวย
ผมมาเดินเดินเล่นๆไม่ต้องยิงแล้วผมว่า คลิปนี้ไม่หาให้ถีบเลยครับ ขอ airdrop หน่อยนะคะ
พอตอนเด็กๆผมชอบเจอคนปั่น
ตอนดึกๆชอบเจอคนปั่น
อืมขอให้ดับแรกการเปิดใหม่ปะครับ
ต้องคางให้ฟังก่อนดีคะ ต้องคางชื่อหนูเบิ้มก่อน อะไรอย่างนี้
กูจะเอาให้ได้เลย
อยากรู้ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง
เออ
คางก่อนคางก่อน <laughs> โอ้ยอ่ะ
ค้างก่อนโอ้ย
ไม่คุ้มเลยกู
<laughs> ไม่คุ้ม
เดี๋ยวค้างแตกอะเดี๋ยวค้างแตกอะ
โอ้โหโหดจัดโหดจัด
เดินไต่เหรอ
จะไป จะไปแบล็กเมย์กูเนี่ย
<laughs>
เรียกลง YouTube มาเนี่ยดังเลยเพื่อน
ต้องดังแล้ว
โอ้ยเขียพี่เบิ้มขอพี่เบิ้มขอ
จังหวะนี้จังหวะนี้ต้อง
ปั่นอีกอะชอบปั่น
โอ้ย
ปั่น
โอ้ย
ต้อง
โอ้ยหายใจไม่ทัน
มีร้อยนัดอะใครจะเล่นหนึ่งเอ็มยี่สี่ในดรอป
หายใจไม่ทัน
Not bad.
พี่บมขอ
อืมบิบิวบิบิว
เหี้ย
โอ้ยอยาก
คูณสี่คูณสี่คูณสามด้วย
ขอกูขอกูขอ
แล้ว
แล้วผมขอหยุดก่อนนะ
แล้วที่ผมรอติดตามช่องพี่อยู่นะเนี่ย
I got supplies.
ขอเราติดตามช่องเลย
ต้องเลยฮะผมไม่ติดตาม
บอกบอกแล้วไงเบิ้มน่ารัก น้องเบิ้มน่ารักค่ะ
กดตับตะไคร้
เออติดตามด้วยนะเบิ้มน่ารัก
พี่เบิ้มขอต้องชื่อเลยครับ
ชอบเสียงมันวะอย่างฮา
เดี๋ยวกูออกไปดูครับแป๊บนึง
เอ้ยติดก็ออกไปดูให้ใครมาใครมา
เฮ้ยโอม
สวยแล้วเพื่อนโดน
โอ้ยยี่
ตายหมดแล้ว
โอ้ยหืมเอาให้ระเบิดโห
พี่เบิ้มขาช่วยหนูหน่อยค่ะ
ไอโอมตาย ไอโอมออกอีกที่หนึ่งไปเรียกโอมเข้ามา
ไอ้เบิร์นไอ้เบิร์นหนึ่งไป search ใน YouTube จริงๆเว้ย
ว่าตายยกตี้ตีกว่าไม่ แยกเพื่อน
พี่เบิ้มช่วยหนูหน่อยนะคะ
ใจเย็นใจเย็นครับพี่เบิ้มกำลังกดดันอยู่ครับผม
นะคะพี่เบิ้มค่ะ
<laughs> นะครับพี่เบิ้มขา
เอ้าเพื่อนแตก
ใจเย็นดีครับน้องๆ
มึงรู้เหรอ
เฮ้ยกูไป search YouTube มาแล้วเว้ย
ไป search ไปแล้วด้วย
search ได้ฮามาสเตอร์อะไรอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะ
ใครวะอามาสเตอร์
ใช่
มัน search ว่าอะไรของมันวะเพื่อน
PUBG หรือเปล่ากูถามแค่นี้แหละ
เกมเฮีย Free Fire มั้งกูดูไม่ชัด
อ้าวล่วงไป
เฮ้ย โคตรแม่น
ผัวอีบิวผัวอีบิว
โอม ต้องแหละ
เฮ้ยชื่อคุ้นๆว่ะตอนนี้มันท็อปหรือเปล่าเนี่ยผัวอีบิวเนี่ย
ใส่แว่นนะใส่แว่นนะ
ตามชื่อเขาอะ search
เอาไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย
search ตามชื่อเขาอะ
search ตามชื่อใช่ถูกต้อง
หลัง airdrop นะ
search ตามชื่อผมดิ KelVinl KelVinl
มันจุกมันอยู่หลัง airdrop
มันช่วยอะไรเบอร์สี่อยู่ไกลมากเลย
ให้กูไปช่วยป่ะ
เขาคงชุบกันแล้ว
เอ้ยไอโอม
Hey,
มึงไป search ว่าอะไร
I'm hurt.
มา
Give me a hand.
ไป search ว่าอะไรมา
ฮะ
ไป search อะไรมา
แปลว่าคนกวนตีนยามดึก
search ว่าคนกดตีนยำดึก
เนี่ยมีรถอ่ะ
what the fuck
ยูทูบ เขาชื่อช่องอะไรจะไปติดตามเลยพี่เบิ้มขา
มันจะเจอไหมเนี่ย ที่ผมก็ กูเล่นไม่ได้แล้วจังหวะนี้
โอ้ยเหี้ยพี่เบิ้มขา
จังหวะนี้กูไม่เล่นแล้ว ปล่อยปล่อยตายปล่อยตายเลยเดี๋ยวาอย่างงี้
เหนื่อย
อาจัด
กูเหนื่อยกูไม่ไหวแล้วเหี้ยเหนื่อย
พี่เบิ้มขาแตกได้เลยค่ะ พี่เบิ้มไปเถอะพี่เบิ้ม
เอาดิเอาดิพี่เบิ้มเอาจริงแล้ว
พี่เบิ้มพี่เบิ้มน็อกอุ้ยเกือบเกือบ
มามา มาเจอพี่เบิ้มหน่อยเป็นไงล่ะเอาดิล่วงมา
สวยพี่เบิ้ม
ของจริง
เก่งมากเลยค่ะ
พี่เบิ้มโอ้โห
เก็บไว้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เบิ้มเกิดนะคะ
อย่าพูดเยอะจ้า
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่เบิ้มตายจ้า
ยังปั่นเลยตีเฮียเนี่ย ไม่ไหว ปวดหัวไอ้เหี้ยเจอเจอเจอตีเฮียนี่ไปปวดหัวเลยกู
ซ้ำตบซ้ำ
อยู่ไหนครับพี่เบิ้ม สวยค่ะหมดยังวะ
Enemies ahead!
สวยค่ะ
ยังไม่หมดค่ะ
โอ้ย โอ้ยจังหวะนี้มือสั่นยิงไม่ออก ผมยอมแล้วผมยอมจริง
เดี๋ยวพี่กูอะ
โอ้ย
เด็กกู
อยู่ไหนวะ หนึ่งดูให้หน่อยดิ
โอ้ย
Enemies ahead!
กายยี่เบิ้มนะคะ
อยู่ในสโมก
รอแป๊บไอ้
โอเคโอเค
อะไรอะไรจะมก
ไปไป
เกมหารถมารับพวกกูด้วย
Marked a location.
เบิร์ดมา
ไอ้สัตว์
ระเบิดไหนวะ
พี่เบิ้ม พี่เบิ้มระวังนะคะมันอยู่ หลังสโมคค่ะ
Marked a location.
ไอ้สัตว์หนึ่งไม่เลิกปั่นเหี้ย
อะไรมกมกนะคะ
ปั่น ตี
ระเบิดค่ะ
เบิ้มค่ะพี่เบิ้ม
พวกกูตายแน่เลยดูทรง
พี่เบิ้มมาชาร์จผมแล้วค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
สองตัวเลยค่ะ
มาหนึ่ง โอ้โหตาย
สวยค่ะ
ขาสุดค่ะ
แล้ว สองตัว พี่บุ๋มจะไหวไหมเนี่ยบึ้มบึ้ม
สองตัวนะคะ
ตามเลยครับจังหวะ
สองตัวนะคะ สองค่ะสองตัวค่ะ
ล่วงไปครับ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยพี่เบิ้มโอ้ยโอ้โหพี่เบิ้มครับ
โหโดนสอนโอ้ ตาย
เบิ่มเบิ่มเบิ่มไปเลยค่ะ
เบิ้ม ดูเบิ้มไปแล้ว
หันปะวะ
ชุบกันอยู่ทีมมันชุบกันอยู่
Hey,
เบอร์สี่อยู่ ไกลด้วย
I'm hurt. Give me a hand.
เออเออช่วยใครก็ช่วยไม่ได้ตอนเนี้ย
โอ้ยบิวยิงผม
ช่วยตัวเอง
นายนายนายเราขอโทษนายเราขอโอกาสได้ไหมอะนาย นะนะเราขอแหละ
รู้จักพี่เบิ้มไหมพี่เบิ้มอ่ะ
นะนายจริงๆ
บอกไปรู้จักพี่เบิ้มไหมเขาอาจจะไว้ชีวิต
อย่านาย เราขอโทษทำไมนายต้องเผาเรา
เบอร์สี่อยู่ไกลด้วย
ไอ้พวกนี้จะต้องให้พี่เบิ้มจัดการละ
ขอโอ้นาย
ให้พี่เบิ้มจัดการ
โอ้นายเสียงผู้หญิงน่ารักอะนาย
ไอ้พี่นะ
ผู้หญิงอะโอม
หม้อจัดอะหม้อจัดอะเพื่อนกูเนี่ย
ฮะ
ผู้หญิงไง
Enemies ahead!
เฮ้ยให้ให้ผู้
เบอร์สี่
ไม่ได้ยินวะ
หญิงถามได้ไหมครับเดี๋ยวผมบอก
Enemies ahead!
เบอร์สี่มาแล้วเบอร์สี่มาแล้วไปช่วยได้เปล่า
Charge!
ตีหนูมันเป็นผู้หญิงเว้ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยโคตรน่ารักอะเสียงอะ
เนี่ยแต่กูไม่ได้ยินเสียงวะ
ผัวอีบิวอ่ะผัวอีบิว
Charge!
เขาซ้ำเขาซ้ำกูเว้ยเขาบอกว่าไม่ได้นายซ้ำเพื่อนเรากูยังไม่ได้ยิงเลยไอ้สัส
ผมตายแล้วแหละดูตรงแล้ว
พี่เบิ้มกูนอนแห้งเลยพี่คิม
เบิ้มระวัง
นอนแล้วนอนแล้ว
พี่คิม
พี่คิมขาพี่คิมขาประตูระวัง
เอาวะเอาวะเบอร์สี่เอาวะ เบอร์สี่เอาวะ
โอ้โห
โอ้โหไม่ไหวพี่เบิ้มไม่ไหว
ขนาดนี้ เหี้ยเลือกกู
พี่เบิ้มค่ะ
เลย
แอดไปนะคะแอดไปค่ะ
โอ้พี่เบิ้มพี่เบิ้มผู้ชาย
พี่เบิ้มผู้ชาย โอเคครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับกับ พี่เบิ้มก็ <laughs> บ๊ายบาย